สวัสดีค่ะชาวธาตุดิน วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักของคุณกัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรกับคุณบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ The Tower เนาะ The Tower เนี่ยมาบอกว่าคนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับรู้ข่าวสารบางอย่างเนาะที่เกี่ยวกับคนรักเก่าหรือไม่งั้นก็ญาติมิตรสหายเก่านะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข่าวที่เมื่อคุณได้รับมาแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่จรรโลงใจนะคะ รู้สึกว่า รู้สึกว่ามีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณน่ะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Knight of Wands เนาะ Knight of Wands เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะทำแต่งานหาแต่เงินนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะต้องได้เดินทางขึ้นเหนือลงใต้อยู่บ่อยครั้งนะคะอืมก็ต้องระวังในด้านของอุบัติเหตุด้วยนะคะอืมหรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยนะคะที่ ทำแบบนี้เนาะที่ หันความสนใจไปในด้านของการงานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยลืมบางสิ่งบางอย่างในใจไปอะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Hermit เนาะ The Hermit เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยหลังจากที่ว่างจากงานแล้วหรือว่าทำธุระอะไรของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็มักที่จะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่ตัวเองอยากจะรู้หรือบางคนบางท่านเนี่ย ฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมะเนาะมีการนั่งสมาธิเจริญภาวนานะคะ ค่อนข้างที่จะ ช่วงนี้อาจจะต้องการสเปซหรือว่าความเป็นส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะไม่ต้องการให้ใครมายุ่งในช่วงในช่วงนี้เนาะหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงของคุณเองอาจจะไม่ค่อยเข้าถึงคุณในช่วงนี้นะคะ และภาพไปต่อมานะคะได้เอ่อ Knight of Pentacles เนาะ Knight of Pentacles เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยในเรื่องของการเงินนี่ไม่เดือดร้อนเลยนะคะเรียกได้ว่าไปอยู่ที่ไหนถิ่นไหนก็เงินเข้ากระเป๋าตลอดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงนั้น ก็ได้เงินมาแบบสบายๆไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงนั้นก็ตรงไหนก็มีเงินเข้าเข้าออกในกระเป๋าตลอดเลยนะคะ และก็บวกกับว่าชาวธาตุดินเนี่ยช่วงนี้คุณเป็นคนขยันนะคะจึงจะไม่เดือดร้อนในด้านของการเงินเนาะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะห่วงความโสดห่วงชีวิตอิสระแบบนี้ไม่ต้องการให้ มีใครเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายในตอนนี้นะคะคุณอาจจะกำลังใช้สมาธิจดจ่อกับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะหรือไม่งั้นก็ หลายๆท่านเนี่ยไม่อยากที่จะมีแฟนในช่วงนี้อยากที่จะโสดแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าชีวิตในตอนนี้ก็มีปัญหามากพออยู่แล้วไม่ต้องการให้ใครเข้ามาวุ่นวายแล้วก็หรือไม่งั้นก็ไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมาลำบากด้วยนะคะอืม อันนี้นะคะก็คือสถานการณ์ของคนโสดเนาะสรุปแล้วคนโสดนะคะแม่หมอมีมีความรู้สึกรับรู้ถึง energy ที่ว่าคนโสดเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะอะไรประมาณนี้นะคะอืม เพราะว่ากลัวเขาจะมาลำบากกับเราด้วยอืม อันนี้ก็คือสถานการณ์ของคนโสดนะคะเดี๋ยวเรามาดูผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คนที่มีคู่นะคะไพ่ใบแรกเนาะได้ห้าคทานะคะห้าคทาเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย กับคนรักเนี่ยน่าจะมีปัญหากันในเรื่องของญาติพี่น้องไม่ปลื้มนะคะหรือไม่งั้นก็มีบุคคลหลายคนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้หลายๆท่านก็อาจจะมีปัญหากับคนรักเนาะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Page of Wands เนาะ Page of Wands เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ยังคงอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ไปต่อถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหามากมายเพียงใดถึงแม้ว่า จะไม่มีคนยอมรับขนาดไหนนะคะก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้อยู่อยากจะอยากที่จะพิสูจน์ให้คนอื่นๆเห็นว่า เราเนี่ยรักกันจริงนะอะไรประมาณนี้นะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The High Priestess นะคะ The High Priestess เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านหากมีการคบซ้อนหรือว่าคุยกับคนอื่นในช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะต้องระวังคน คนที่เป็นตัวจริงเนี่ยจับได้นะคะอืมต้องเลิกนิสัยแบบนี้เนาะอืมแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำแบบนี้นะคะก็ อาจจะหมายถึงว่าอีกคนนั่นหมายถึงว่าคนรักของคุณอ่ะเขาอาจจะกระทำนิสัยแบบนี้อยู่อะนะคะอืม ซึ่งไพ่ใบต่อมานะคะได้ King of Cups เนาะ King of Cups เนี่ยมาบอกว่าถึงอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่า จะมีบุคคลที่สามเรื่องของบุคคลที่สามหรือว่า เรื่อง เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องญาติมิตรสหายไม่ยอมรับอะไรเงี้ยนะคะถึงอย่างไรก็ตามคุณสองคนก็ยังรักกันแล้วก็เลือกกันอยู่นะคะอืม อ่าแล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะได้ สองเหรียญเนาะสองเหรียญเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านนะคะ ก็ยังมีความลังเลใจอยู่นะคะบางสิ่งบางอย่างหาก หากคน หากตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของบุคคลที่สามนะคะก็ให้ระวังคนรักจะจับได้แล้วก็ ระวังว่าใจคุณเองเนี่ยจะสับสนนะคะเผลอ เผลอทำอะไรบางอย่างที่ ผิดพลาดไปได้นะคะ อาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะต้องระวังในช่วงนี้ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ สถานการณ์ของคนที่มีคู่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วง ที่ต้องอ่าอยู่ในช่วงที่เจอบททดสอบเนาะอืมก็ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็ขอให้ความรักเนี่ยยืนยาวเนาะ ให้ผ่านไปได้นะคะสำหรับแม่หมอเนาะก็อยากจะให้ชาวธาตุดินเนี่ย คิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆนะคะกับหากว่าจะตัดสินใจอะไรนะคะในช่วงนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะการทำนายไพ่เนาะก็จบลงแค่นี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ